เฮ้ยฝนตกแล้วฝนตกแล้วฝนตกแล้วโอ้โหดีใจอ่ะ
บ้า เบาๆเดี๋ยวชาวบ้านก็แตกตื่น้นี่เป็นชุมชนท่องเที่ยวบางกอบัวซึ่งมีคนอยู่ในสวนในบ้านอยู่จะเสียงดังทำไมเนี่ย
เอ ย ฮะ วันนี้ฝนตกอารมณ์ดีอยากมาเที่ยวชุมชน
เออ ก็ได้เที่ยวนี่ไงคะ
เอ่ อเขาเรียกชุมชนอะไรนะ
อุ้ย บางกอบัว
บางกอบัวอยู่ที่จังหวัดอะไร
สมุทรปราการ
สมุทรปราการ
อืม
พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเกาะนะคุณรัชนีเขาเรียกเขาเรียกเกาะอะไรนะเกาะเกาะเกาะ
ใช่ไหม บางกะเจ้า
อ้ามอยู่ในบางกะเจ้า
ซึ่งไม่รู้สึกว่าเป็นเกาะเพราะว่าดูสิคะเขียวชอุ่มไปหมดเลย
อ่า นะเป็นสวนไร่นาเอ้ยไม่ใช่ไร่นาเป็นสวนเกษตรของชาวบ้านนะ
ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวไปทอดหน่อยไหม
อะไรฮะเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเด็ดของเขาส่งเดชคุณรัชนีคุณ
ยอดยิ่งเด็ดยิ่งแตกนี่
โอ้อันนี้ผ้าป่า
กฐิน
เอาสวัสดีครับพี่อเนกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมาถูกที่ใช่ไหมครับพี่
ได้ครับ ใช่แล้วครับ
มาเที่ยวบางกะเจ้าต้องมาเช็คอินที่นี่ก่อน
ใช่
เออผมก็นึกว่าผมมาผิดเพราะว่ามันเป็น
เป็นสวน
เออป่าไม้กลัวว่าจะเอ๊ะจะมีไม่มีข้าวกิน
ใช่ครับ เดี๋ยวล้างมือก่อนได้
ดื่มต้อนรับ
ไม่ใช่ค่ะ
นะครับ
ต้องล้างมือเหรอพี่
ทราบค่ะใช่ค่ะ ต้องล้างมือนะคะ ล้างมือแบบไทยๆแล้วยุคนี้เนี่ยก็ยุคโควิดด้วยก็จะสะอาดนะคะ มือก็จะ
ล้างยังไงครับพี่เออ
เป็นแบบไทยๆค่ะ
ล้างยังไงฮะ
ไม่เคยล้างมือเหรอคะ
ยื่นยื่นมือมาทางนี้เลยค่ะมาทันดอกไม้ของเรา
อ่าคุณ อ่าคุณรัชนี
อ่ะคุณคุณคุณ
นะคะ
ก่อนคุณนอนลงไปเลยนอน
ก่อนคุณก่อน ไม่ไม่ได้ คุณกำภูก่อน
ฮะ
ค่ะแล้วก็
สองมือหรือว่ามือเดียวครับ
สองมือค่ะสองมือนะคะแล้วก็
ครับผมอ่าด้านหน้าหรือด้านหลังครับ
เอ้ย
<laughs> ค่ะ แล้วก็ถูถูนะคะ
เหนื่อย
อ๋อ
ถูถูค่ะ น้ำเย็นชื่นใจนะคะ
อ่า
จากชุมชนบางกอบัวของเรายินดีต้อนรับนะคะ
อ๋อ อ้าวคุณรัชนีหิวน้ำใช่ไหมครับอ่าอ่าครับผมครับอ่าเดิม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 
เออดิฉันให้คุณก่อนแล้วกันค่ะคุณก่อนแล้วกัน
ชิ้นละเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ หกสิบบาท
หกสิบบาทเอาไปทำเป็นพวง
อืม
พวงกุญแจได้ครับ
กุญแจ
ค่ะ
เออเนี่ยฮะ
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะพี่อเนกคะ
เอ่อ ของเราจะมีกิจกรรม อ่า กิจกรรมผ้ามัดย้อม
เหรอคะอุ้ย
ใช่ครับ
ผ้ามัดย้อม
ชอบ ชอบผ้า
จากสีธรรมชาติเลยครับ
อ๋อ
งั้น
เรา
ผ้ามัดย้อมเอ้ยน่าสนใจนะ
ไปดูกันหน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
ไป
อืม
อันนี้บนโต๊ะนี่คืออะไรเอาไว้ให้ทานเหรอฮะ
อันนี้คือ
ฮะ
พืชท้องถิ่นของเราค่ะ
คืออะไรฮะ
พิลังกาสา
พิลังกาสาเคยได้ยินแต่ชื่อเพิ่งมาเห็น
ค่ะ เอาจริงเหรอคุณเคยได้ยินเหรอดิฉันไม่เคยได้ยินเลย
ตัวจริงเสียงจริง อ่า เคยได้ยินเคยได้ยินว่ามันเป็นสมุนไพรพิลังกาสาแต่ว่าเราผมก็ไม่เคยเห็นนะ
อ่าเอากินนะคะเดี๋ยวฉันโทรก่อนนะ
เธอไหน
ฮัลโหลหนึ่งหกหกเก้า
อืม
ค่ะรถพยาบาลเตรียมไว้เลย
โอ้ย รสชาติเหมือน
<laughs> ไม่ตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายบ้าผมไม่ตายง่ายผมอยู่มาตั้งนานแล้ว
โอ้โห โอ้โห
รสชาติเหมือนอะไรรู้ไหม
อืม
เหมือนว่า
อืมครับใกล้เคียงใช่ครับ
เนาะพี่พี่อเนกเนาะ
เราก็เลยคิดค้นว่าพิลังกาสาน่ะสามารถสกัดเป็นสีย้อมผ้าได้
อ่ะแล้วสีเหลืองอย่างนี้ได้จากอะไรครับเนี่ย
อ๋อสีเหลืองจะได้จากอ่าดอกดาวเรืองนะคะ
อ๋อนี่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 
ค่ะกับขมิ้นนะคะ
ขมิ้น
มีของเราก็คือจะทำการหมุนเวียนตามธรรมชาติเพราะเราเป็นพื้นที่สิ่งแวดล้อมนะคะเราก็คือต้องอนุรักษ์
อ่า ครับ อืม
ธรรมชาติควบคู่ไปด้วยและสีต่อไปที่นี่ก็คือสีจากจากค่ะลูกจาก
สีจากจากมีสีด้วยเหรอ
มีค่ะ
เป็นสีอะไรฮะ
เป็นสีน้ำตาลค่ะโทนนี้
อ๋อเหรอสีมาจากลูกจากเป็นสีน้ำตาลเนาะโอ้ยผ้าที่นี่ได้ตามฤดูกาลด้วยเนาะโอ้ยผมเคยได้ยินแต่ผลไม้ตามฤดูกาลอันนี้ผ้าตามฤดูกาลว่ะ
สวยนะสวย
อ่าสีต่อไปนะคะก็คือสีจากฝาง
ฟาง
ค่ะ
อืม
ฝางค่ะ
เนี่ย
อันนี้บำรุงเลือด
เอาไปตอก เนี่ยเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
เอาไปตอกต้นขนุนนะเขาบอกว่าขนุน
อ่า
ออกลูกดก อันนี้ใครไม่มีลูกนะเอาไปตอกนะครับจริง
ตอบตรงไหน
จริง ฮะ
ตรงไหน
ก็สุดแท้แต่อยากตอกตรงไหนก็ตอกไป
พูดไปเลย
ครับ
ไม่พูดตอนเนี้ยตอบตรงไหน
เออ ไม่ตรงไหนก็ได้
นอกจากห้าสีนี้แล้วนะคะเราก็มาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเรา
เออ อืม
ให้ปกติผ้ามัดย้อมจะเป็นมัดย้อมร้อน
อื
นะคะเราเอามาต่อยอดซึ่งตอนนี้เราทำเป็นกิจกรรมโลคาร์บอนนะคะคือลดโลกร้อนไปในตัว
ม ครับ อืม เออ
เราก็เปลี่ยนการย้อมร้อนมาเป็นย้อมเย็นค่ะคุณกำภูกับคุณรัชนีอยากได้ลายแบบไหนคะตัวนี้จะเป็นลายดาวค่ะ
ลายมัดย้อม โอ้ลายดาวก็สวยนะคะคุณพี่
อ๋อนี่ไงเป็นดาวดาวนี่ไง
หรือพี่อยากได้หัวใจคะ
ถ้าลายดาวคุณกำภูก็ต้องไปผ่อนเอาเองนะคะเพราะดาวแล้ว
นานเนี่ย
เขาดาวแล้ว
โอ้โห
ตัวเองผ่อน
ดาวถ้าดาวน้อยก็ผ่อนนานอ่ายังไงต่อครับคุณพี่คราวนี้
อ่าเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาจุ่มในน้ำเปล่านะคะ
จุ่มจุ่มหมดเลยเหรอฮะ
ลงเลยนะ
ค่ะจุ่มลงไปเลยค่ะ
ให้เปียกเลยเหรอ
ให้เปียกเลยค่ะแล้วก็บีบให้หมาด
ครับเสร็จแล้วยังไงต่อครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สีย้อมซึ่งสีย้อมวันนี้เราจะทำสีเหลืองกับสีแดง
อันนี้สีเหลืองเหรอแต่ตอนนี้ไม่เหลืองเนาะของผมจุ่ม
สีเหลืองค่ะ คนได้เลยค่ะ
พร้อมกันได้ไหม
ได้ค่ะจุ่มพร้อมกัน
เร็วนะ
แล้วพอครบสิบห้านาทีเราก็จะมาเปลี่ยนเป็นสีแดง
อ๋อ อ๋อก็จะรวมเป็นสามสิบนาที
ใช่ค่ะรวมเป็นสามสิบนาที
อ่ะพอจุ่มสีแดงเสร็จยังไงต่อฮะ
แล้วพอสีแดงเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่สารช่วยติดก็คือปูนแดงกับสารส้มก็ได้
อ่า อ่า
แล้วค่ะ
แล้วก็จะสำเร็จ
สำเร็จแล้ว
อ๋อแล้วไม่ไม่มีต้มต้มร้อนๆอะไรแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าเราทำแบบโลคาร์บอนค่ะเราจะไม่ใช้ความร้อนแล้วค่ะ
โอ้ ย
งั้นแสดงว่าตรงนี้เราจะต้องรอเวลาประมาณสามสิบนาทีกว่าๆ
เราก็จะได้ผ้ามัดย้อมกลับบ้านด้วย
ใช่
เออเพราะฉะนั้นระหว่างนี้
แต่ว่า ไปไหนดี
เราแช่ผ้าไว้ตรงนี้ก่อน
เออ เดี๋ยวค่อยมาซัก
ผมจะไปกับพี่อเนก
<laughs>
ฮะ ไปกับพี่อเนกพี่อเนกจะพาไปไหนนะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยวไปชมคลองกัน ไปล่องเรือชมธรรมชาติกันครับ
อ๋อ ชมธรรมชาติวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ก่อน
ใช่
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราจะกลับมาอีกทีผ้าย้อมของเราก็จะสำเร็จ
ค่ะ
อืม
ว้าว
ลงลงเรือเสร็จแล้วเรากลับขึ้นมาเดี๋ยวเราจะมาแก้ผ้ากัน
ว้าย
<laughs>
คุณรัชนีแก้ก่อนนะ เออ
<laughs>
เออ
โอเคมุกนี้โดน
เอาละครับกลับมาช่วงนี้นะครับเราได้ฝากเสื้อเอาไว้เดี๋ยวเราจะมาถอดเสื้อผ้าเอ้ยไม่ใช่เราจะมาแก้ผ้า
<laughs>
โดยคุณรัชนีจะเป็นคนแก้ก่อนเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมรอดูนะครับว่า
โอ้ยไม่เอา อุ้ยหวีแล้วไปโกหกชาวบ้านเขา
เอาเขาจะแก้ผ้าจริง
แค่อะไร
เออก็บอกไว้แล้วคอยดูคอยดูคอยดู
อืม เอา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 ช่วงนี้จะไปไหน
ช่วงนี้ไปไหนนะพี่อเนก
อ่าเดี๋ยวเราไปล่องเรือชมธรรมชาติกันครับ
อ่าอุ้ยฝนจะตกแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าสมุทรปราการเอ้ย
ใช่แล้ว
ปอกแป๊กปอกแป๊กแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรมั้ง
ใช่ครับ ไปได้ครับ เดี๋ยวเรามีหมวก ครับ
อ๋อ บรรยากาศว่า
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่อเนกจากปะ
อันนี้ ต้นจากครับ
ที่คือจากใช่ไหม
เฮ้ย
ครับ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 นี่เขามีเรือหลายอย่างนะอันนี้เรือพายใช่ไหม
ใช่ครับ เราจะมีเรือไม้กับเรือคายักครับ
เรือคายักก็มีนะครับ ว้าวบรรยากาศดีอ่ะพี่อเนก
ครับ
ตอนนี้เราจะไปทางไหนก่อนนะพี่อเนก
เดี๋ยวเราไปด้านขวาเนี่ยครับ ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นจากไป ไปสุดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อ๋อ
อุโมงค์ต้นจากก็คือ
ใช่ครับ จะมีจากทั้งสองด้าน
สองฝั่งจะเป็นจาก
เอา ผู้โดยสารคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่ได้ไปด้วยกันนะคะ
เอ่อ
<laughs> น่าสงสาร
ไปดีนะครับไปดีนะครับ
เราเนี่ยไปดีค่ะแต่จริงๆแล้วคลองเนี้ยไปทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาได้
อ้าว
ใช่ครับ
โอ้โหคือเป็นปากน้ำเลยใช่ไหม
แล้ว น้ำในคลองมีช่วงเวลาน้ำขึ้นน้ำลงเหมือนน้ำทะเลไหมครับ
มีครับ แต่ว่าเรามีประตูกั้นครับ
อ๋อ
ใช่ครับ สามารถคุมน้ำได้
อ่ะระวังหัวจ้าระวังหัว
พอปิดประตูไว้แล้วก็คุมน้ำให้อยู่ตลอดก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ก้มนิดนึง
ปั๊บปั๊บทำไมผมไม่ต้องก้มเลยอ่ะ เออ
<laughs> ไม่ไม่ต้องมีคำตอบนะคะ
เออเนี่ยผมไม่ต้องก้มเลยนะ
เออ
พอดีเลย
อุ้ยเป็นอุโมงค์จากจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อุ้ยแต่
วิถีก็เลยเปลี่ยน
ต้นจากก็มีลูกจากลูกจากพวกนี้เราไปทำอะไรบ้างไหมครับเนี่ย
ใช่ เอาไปทานได้เลยครับ ทานสดก็ได้ครับ
อ๋อที่เขาไปทำขนมใช่ไหม
เป็นของ
ใช่ครับ เป็นจากลอยแก้วหรืออะไรเงี้ยครับ
มีเจ้าของไหม
เออเขา
ครับ
สมัย
เรียกคลองนี้ว่าคลองอะไรนะพี่อเนก
คลองแพครับเมื่อก่อนจะมีร้านค้าอยู่ปากคลองครับ
คลองแพ
อืม
เขาก็เรียกตามสภาพปากคลองว่าคลองแพ
แพก็คือ
ครับ
เป็นบ้านเรือนแพอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นบ้านเรือนสมัยก่อนเป็นบ้านเรือนแพเขาเลยเรียกคลองแพ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
โอ้ต้นจากแบบเต็มเลยเนาะ น่าน่ามาเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับยัง
ใช่ค่ะ
บรรยากาศดีดีเนาะ
ธรรมชาติอยู่ใช่ครับ
เออเราก็จะมีคนบริการเรือแบบนี้ให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดทั้งวัน
ใช่ครับ
ที่นี่ดีนะเรือก็เป็นเรือพายเสียงไม่ดังไม่รบกวนชาว
ให้จองมา ใช่ใช่
เราจะเป็นลักษณะของ
บ้าน
low carbon ครับเราจะไม่ใช้เครื่องยนต์
เฮ้ยผมชอบอย่างเงี้ยคุณรัชนี
อืม
คือจริงๆอ่ะการท่องเที่ยวในคลองอ่ะถ้าเราสามารถเป็นเรือพายแบบนี้นะครับ
อืม
พานักท่องเที่ยวมัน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 ดื่มด่ำกับธรรมชาตินะ เสียงมันไม่ดังสนั่นหวั่นไหวอ่ะชอบตรงนี้แหละ
ค่ะ เราจะใช้เวลานานไหมคะ
ประมาณ สี่สิบ นาทีถึงชั่วโมงประมาณนี้ครับ
คือช่วงเวลาล่องคลองเนี่ยสี่สิบนาทีจะ
ประมาณ อืม
ใช่ครับ
ล่องจากจุดเช็คอินเนี่ยไปที่
สุดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ครับ
ประตูน้ำใช่ไหมฮะ ประตูน้ำซึ่งมันเชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
นะครับแล้วบางคนชาวบ้านเขาบอกว่าเขาพายเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาเอาของไปขาย
อ่า พระโขนงคลองเตยอะไรเงี้ยครับเมื่อก่อน
ฝั่งคลองเตยฝั่งพระโขนงได้ด้วย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ชมบรรยากาศรอบๆคลองไป พี่อเนกพี่อเนกเกิดที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับยังธรรมชาติ เกิดที่นี่เลยครับ
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะรู้สึกเป็นคนที่นี่แล้วเกิดที่นี่เห็นธรรมชาติแบบนี้มาตลอดรู้สึก
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงครับพี่
ก็ยังอยากรักษาไว้ให้มันเกิดความเป็น
เนาะ
อืม
ธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ
มันสุดยอดเลยนะ
อืม
ครับ
ผมว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพแต่ว่าเราไม่เห็นภาพอย่างนี้เลยนะ
ครับ
เฮ้ยจะคิดได้ยังไงว่าอยู่ๆเนี่ยใกล้ๆกรุงเทพแต่เรามานั่งเรือล่องเรืออยู่ตรงเนี้ยแล้วมันเป็นคลองธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คลองที่ไม่ขุดขึ้นอะไร อย่างเงี้ยนะฮะเฮ้ย
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันเย็นโอ้ยดูต้นไทรต้นนี้สิ
มันจะ อ่าต้นนี้จะเป็นจุดต้นไทร
โอ้ยดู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 รากไทรฮะ ดู
อันนี้ก็อนุรักษ์นะ
เออ
ใช่ครับ
ความเป็นธรรมชาติของเขาอะ
สวยงามมาก
อืม
เจ้าแม่
ใส่เงินใส่ทอง
ใส่เงินใส่ทอง งวดนี้สาธุ เจ้าแม่
ขออะไรคะ
พอจะเห็นอะไรบ้างไหม
ขอ
รางวัลที่หนึ่งนี่รางวัลที่หนึ่ง
ค่ะ ก็ต้องเห็นหกตัวนะรางวัลที่หนึ่งอะแต่ถ้าเอาสองตัวก็แค่เลขท้ายค่ะ
เออ และข้างหน้าของเรานี้คืออะไรครับพี่อเนกครับ
อันนี้ประตูกั้นน้ำครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชมวิวได้ครับ
อ๋อ
โอ้เป็นประตูกั้นน้ำแล้วข้างหลังประตูกั้นน้ำเป็น
อ๋อเป็นประตู
เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว
ถึงแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว โอ้โห เห็นมะละกอแล้วอยากกินส้มตำเลยนะเนี่ย
เห็นอะไรก็อยากจะกินหมดเมื่อกี้เห็นลูกจากก็อยากกินเห็นมะละกอก็อยากกิน
<laughs> คุณกำภู โอ้ยนี่มันโลกไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นคือฝั่งกรุงเทพใช่ไหม
ใช่ครับ
ฝั่งนู้นคือฝั่งกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์ท่านผู้ชมครับ
ฝั่งกรุงเทพ
แล้วดูฮะ
เฮ้ย
อันนี้เป็นเรือขนส่งสินค้าใช่ไหมฮะ
เฮ้ย
ใช่ครับจากต่างประเทศมา
ตรงนี้ก็เรียกอะไรฮะท่าเรือคลองเตย
อันนี้เป็นท่าเรือคลองเตย
นี่ไงท่านผู้ชม
อ๋อเหรอ
ท่าเรือคลองเตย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 อยู่ตรงนี้
แล้วดูวิวพวกกรุงเทพแบบใหญ่โตมโหฬารนะคะ
เดี๋ยวอสมทของเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
<laughs> ไม่เห็น
มองไม่เห็นนะ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นพระโขนงแล้วตอนนี้ครับ
เอาเหรอ
พระโขนง
เป็น
พี่พี่จะไปพระโขนงเหรอ
หนูจะรอไปขาย
หรือว่ามาจากพระโขนง
ใช่
จะเอาของไปขาย
โอ้จะเอาของไปขายเอาอะไรไปขายครับพี่
เจ้าของไปขาย เอา
มะม่วง
มะม่วงอะไรเอ่ย
มะม่วงน้ำดอกไม้
ที่ปลูกในชุมชนเราเนี่ยใช่ไหม
นะ
ใช่หนูจะไป
อ๋อเหรอ
ไปขายบนเรือใหญ่
โอ้เหรอเป็นเป็นเป็นอาชีพพี่เลยใช่ไหม
อ๋อ มีมี
จ้างว่างก็ไปขาย
เรือใหญ่ๆอย่างนั้นอ่ะนะ
แต่แต่ว่า
แล้วพลิกขึ้นตรงไหนได้อ่ะ
มันมีกองเรืออยู่ข้างๆแต่
เฮ้ย
แล้ว
เก่ง
มันเป็น
แล้วมัน
จังเลย
ก็เรือไปเทียบ
สูงมากเลยนะ
สูง
ครับ
เอาเรือไปเทียบ
ไปค่ะ
เรือของเราเองเหรอ
ใช่เรือของตาข้าง
อ๋อ
เรือของตาเขาจะเป็นคนพาเราเอาไปขาย
ข้างข้างข้าง ข้าง
แล้วเอาไปขายแค่สี่ถุงเองเหรอ
อ๋อ
ก็เพิ่มคืนขายแล้วมันเหลืออยู่อะจ้ะแล้วก็เอาไปใหม่
อ๋อเหรอขายถุงละเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อคือเขาอยู่
เนี่ยอันนี้ร้อยห้าเหรียญ ตังดอลลาร์ ห้าเหรียญ
โอ้ ขายเป็นดอลลาร์ด้วยเวลาขึ้นไปเรือใหญ่ขายเป็นดอลลาร์
ได้
อี
เขาเป็นตังดอลลาร์
อ๋อเพราะว่าเป็นคนต่างชาติใช่ไหม
ใช่
ว้าว
เออ เฮ้ยคุณผู้ชมคะและนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอมาก่อน
เอ อ สามห้าสิบห้า
คือเรากำลังจะขอซื้อเขานะ
ร้อยห้าสิบบาท
แต่เขาบอกว่าเขาจะไปขายเอาเงินดอลลาร์อยู่บนเรือซึ่งบนเรือเป็นชาวต่างชาติเขาชอบมะม่วงไทย
อ่า เออ
mango mango ต้องพูดภาษา
มาจากประเทศอะไรรู้ไหมพี่เนก
หลายประเทศเลยครับ
เอาละค่ะเห็นโลกฝั่งพระนครแล้วเราก็เข้าคลองบางกะเจ้าต่อนะคะ
กลับมาสู่โลกของเราที่คลองบางกะเจ้าโอ้ยชุ่มฉ่ำเหลือเกินครับพี่อเนกครับ
<laughs> โลกธรรมชาติ
ใช่ครับ
แม่เย็นชื่นใจท่านผู้ชมครับช่วงหน้าอย่าไปไหนนะครับ
อืม ทำไมคะ
เราจะไป แก้ผ้า
โอ้ย
คุณรัชนี
คุณแก้คนเดียวแล้วกัน
ไม่ใช่แก้หมดแก้ทุกคน
โอ้ยโป๊ะ แก้ทุกคนเลยเหรอ
เอ่อแก้คุณแก้ก่อน
เออ
คุณน่ะแก้ก่อน เอาละฮะท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความสำคัญต่อไปนี้เราก็จะนำเสนอ การแก้ผ้า
คุณกำภูดิฉันอายอะเนี่ยคุณพูดอย่างเงี้ย
อ่ะ โดยจะเริ่มจากคุณรัชนีก่อนเลยนะครับ
ขออภัยด้วยนะคะถ้าโป๊
แด แดแด แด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  แก้เลยครับพี่
สสรุปว่าใครจะแก้ก่อน
ครับ
ให้พี่บีแก้ก่อน
ให้พี่แก้ก่อนครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราแก้พร้อมกันก็ได้
ครับ โอเคแก้พร้อมๆกันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนั่นก็คือผ้ามัดย้อม
ค่ะ สวยไหม
นี่ดาวผมชัดไหมครับ
อ่ะของดิฉันบ้าง
ไหนของคุณรัชนี เฮ้ยดาวเขาใหญ่นะ อันนี้ดาวเขาใหญ่
อันนี้ชัดดิฉันมัดแน่น
ชัดมากเออ
มันสบายใจตรงไหนรู้ไหมคะมันรู้ว่าเป็นสีธรรมชาติไงเราก็จะจับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เคมีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่เนี่ยใช้ใช้เป็นโบผูกผมได้เลยเนี่ย
ความที่เป็นสีธรรมชาติเขาไม่กลัวเลยนะ
ใช่
ถึงจะเปียกอยู่เขาก็ผูกได้ค่ะ
ใช่สิขา ค่ะ
เพื่อนสาวค่ะ
สวยงามค่ะ หิวข้าวแล้วค่ะ
มากินกันดีกว่าค่ะ
หิวแล้วค่ะมีอะไรให้กินคะ ไปเราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
จ๊ะเอ๋
ชะเอิงเอิงเออเออเอิงเอยวันนี้วันดีขอเชิญท่านผู้โชคดีมารับทานอาหารดีๆที่คลองแพน้ำใส เป็นเมี่ยงกลีบบัวพริกเกลือของท้องถิ่นนั่นไง กินแล้วประโยชน์มากมายทั้งปรับธาตุในเรือนกายในวันนี้ หากคิดถึงเราคุ้งบางกะเจ้าหนึ่งนั้นต้องว้าวที่บางกอบัว เอชา
เอชาเอชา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 
เอ ชา ชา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  น้อยแม่
หน่อยแม่ ให้พูดว่าเอชาใช่ไหมไม่ใช่กัญชาใช่ไหมคุณผมได้ยินคุณพูดกัญชากัญชาอะไรของคุณก็ไม่รู้วันนี้มีให้อะไรฮะ
เอ้ย
ก็เดี๋ยวเราจะต้อนรับนะคะเมื่อเอ่อไปล่องเรือมาแล้วเหนื่อยกระหายน้ำมานะคะตอนนี้ร้อนจะดื่มน้ำตะลิงปิงคั้นสดนะคะ
วิ ครับ ครับ อืม น้ำตะลิงปิงคั้นสด
ใช่ค่ะ มีหนึ่งเดียวในคุ้งบางกะเจ้าที่เราคั้นสด เพราะฉะนั้นวิตามินซีจะได้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เชิญค่ะ
อืม
อื
ไม่ได้เปรี้ยวมากอย่างที่คิดนะ
ม
ใช่ค่ะ
อร่อยอ่ะ
เรามีสูตรพิเศษค่ะ สูตรเคล็ดลับค่ะ
กินเบาๆอายเขา
<laughs>
อร่อยจริงฮะท่านผู้ชม
มาบางกอบัวก็ต้องกินเมี่ยงกลีบบัวพริก
อืม
สมชื่อเลย
เกลือใช่ค่ะ
สมบางกอบัว
ใช่ค่ะ
เป็นบัวในพื้นที่จริงๆบัว
เป็นบัวฉัดค่ะ เป็นบัว
อ๋อ
ฉัด
ฉัดหรือว่าบัวหลวงก็ได้
อ๋
กินได้เหรอคะ
นะคะ
อ
ทานได้ค่ะ บัวเนี่ยมีประโยชน์นะคะ
ครับ โอ
นะคะ
อืม
้
ที่ที่ที่เมื่อกี้เราถอยไปว่า
ย อ่า
เอ่อสรรพคุณน่ะปรับธาตุในเรืองกายนะคะปรับอย่างไรนะคะ
อืม
เพราะว่าเอ่อเมี่ยงเนี่ยจะประกอบด้วยหอม หอมเนี่ยก็จะบำรุงธาตุลม ขิงบำรุงธาตุไฟ แล้วก็มะนาวบำรุงธาตุน้ำ ส่วนถั่วลิสงกุ้งแห้งนะคะจะบำรุงธาตุดิน
อืม
เพราะฉะนั้นเมี่ยงจึงได้ถือว่าเป็นสุดยอดของอาหารปรับธาตุ เกลือเนี่ยทำมาจากมะพร้าวคั่ว
ว้าว
คั่วให้เหลืองนะคะ แล้วก็ตำ
อ่า
ตำจนเป็นน้ำนะคะ
โอ้โห
วิธีการทำเนี่ยมันยาก มันก็เลยจะสูญหายไปนะคะ
โอ้
เดี๋ยวพี่กำภูจำได้ไหมเขาใส่อะไรมั่ง
ชิมกันดู ยังไม่ได้ปรับธาตุจำไม่ได้
<laughs>
ขอขอปรับธาตุสักคำก่อนนะฮะขอปรับธาตุก่อนอ๋ออือหือ
อื้อหือปากเลยน่ะ
อืม
โอ้โห
อร่อย คือมาเที่ยวที่นี่เนี่ยนะครับนอกจากจะได้ชมวิถีชีวิตชุมชนได้ฝึกทำผ้าย้อมมัดย้อมนะครับกินเมี่ยงแล้วความจริงยังมีเมนูมากมายกว่านี้ใช่ไหมฮะพี่อเนกครับ
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วแต่ว่านักท่องเที่ยวอยากจะทานอะไรสั่งมา
อา ใช่ครับ สามารถ
อืม
มิ
จองได้เลยครับ
อ่า
มีอะไรบ้างคะตัวอย่าง
สนใจอะไรบ้าง ของเราจะมีผ้ามัดย้อมจากสีธรรมชาตินะครับ
อ่า
มีสอนการทำลูกประคบสมุนไพร มีนวดแช่เท้านะครับมีล่องเรือชมธรรมชาติ
อ่า อืม
มีอาหารพื้นถิ่น
อืม อาหารพื้นถิ่นก็มี
ครับ สวยมาก
แล้วมีที่พักที่พักเรียบร้อย
ใช่ครับ ของเราก็จะเป็นบ้านกลางสวน
เห็นบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์มีวัดวาอารามด้วยใช่ไหมครับ
อา
แหล่งท่องเที่ยวเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต มีชีวิตยังไงอ่ะคือพิพิธภัณฑ์นั้นน่ะนักท่องเที่ยวสามารถไปเยี่ยมชมของเก่าของสะสมที่สำคัญนะครับในตำบลบางกอบัวแล้วก็สามารถรับประทานอาหารกลางวันได้ด้วย
อืม
ก็จะมีอาหารกลางวันที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชน
อืม
พูดก็พูดนะคะ
ครับ
ตั้งแต่รู้จักกับคุณกำภูมาเนี่ย
หืม
ดิฉันไม่กลัวอะไรอีกเลย
ทำไมครับ
ไม่ว่าชีวิตมันจะเจออะไรหนักแค่ไหน
อืม
เพราะว่าที่หนักสุดมันยืนอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เกี่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยว
ฮะ
ลาแล้วหมดเวลาแล้ว
มันเกี่ยวอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะแหกแบกกลับบ้านไม่ใช่แหก
อ่า แค่นี้มันจะเป็นหนักอะไรละชีวิตคนเรานะครับวันนี้ดีใจนะฮะที่ได้มาเยี่ยม
เอ อ
ชุมชนท่องเที่ยวนะครับ
บางกอบัว
บางกอบัวใช่ไหมครับพี่
สนุกมากค่ะ
นะครับ แล้วก็พี่อเนกนะครับ แล้วก็ทีมงานทุกท่านเลยนะฮะที่ให้การต้อนรับอบอุ่นมากรายการคู่ข่าวออนทัวร์ ท่านผู้ชมอยากให้รายการเราไปที่ไหนนะครับ บอกมาได้เลยนะครับ ทั่วประเทศไทยนะฮะเราไปทุกที่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนโชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ